บอกเลยนะคะว่าคันนี้โฉมปัจจุบันล่าสุดเลย คาลิเปอร์สวยๆแบบนี้ เลขไมล์น้อยมากๆผ่อนเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่เอสายดันนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์รถราชประดิษฐ์ออโต้ศูนย์รวมรถกระบะตู้ทึบตอนเดียว และวันนี้พี่เออยู่กับ Isuzu เครื่อง สามพัน ปี สองพันยี่สิบสาม บอกเลยนะคะว่าคันนี้โฉมปัจจุบันล่าสุดเลย มาดูกันบ้างว่าคันนี้มีจัดแต่งอะไรบ้างค่ะ เริ่มต้นกันที่นี่เลย กระจังหน้าแบบนี้เลยสัญลักษณ์ Isuzu โครเมียมสวยๆแบบนี้ค่ะ และคันนี้นะคะ พิเศษสุดๆ เพราะว่าคันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยๆเฉียวๆแบบนี้เลย บอกเลยว่ากลางคืนเนี่ยไฟสวยมากๆเลยค่ะ ต่อกันที่ล้อแม็กคู่หน้าแบบนี้ไม่พอนะคะ สามารถเลือกลายได้ ยางก็เป็นยางปีใหม่ และที่สำคัญคันนี้มีคาลิเปอร์สวยๆแบบนี้ ต่อกันด้วยอันนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สติกเกอร์สัญลักษณ์สปาร์ค สามจุดศูนย์ บอกเลยบ่งบอกมากว่าคันนี้แรงสุดๆค่ะ ฝาครอบกระจกนะคะ คันนี้นะคะ สีเข้ากับสีตัวรถมากๆค่ะ และที่สำคัญคันนี้ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยถึงจะเป็นปี ยี่สิบสาม นะราชประดิษฐ์ของเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบ้ามือจากฝาคิ้วกันสาดและติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันเลยค่ะ มาดูภายในรถคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ภายในรถคันนี้นะคะ ฝาครอบประตูข้างนะคะ ผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส พิมพ์ลายหนังสวยๆอย่างนี้ค่ะ ยังไม่พอนะคะ มีที่พักแขนบุผ้า นิ่มๆแบบนี้เลย และเป็นกระจกไฟฟ้ารอบค่ะ และยังไม่พอมีช่องเก็บใส่เอกสารและแก้วน้ำให้อีกด้วยค่ะ ราชประดิษฐ์ของเรานะคะ ยังคงให้ความเชื่อมั่นและมั่นใจนะคะ ว่ารถของเรานะคะ ทุกคันไม่เล่นรถเกิดอุบัติเหตุแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาที่ร้านแล้วเนี่ย สามารถดึงเม็ดอาร์ตได้ทุกคันเลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย เออ ภายในรถคันนี้นะคะ กว้างขวางมากๆค่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังไวนิลทำความสะอาดง่ายเหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ใช้ชีวิตอยู่กินบนรถมากๆเลย และที่สำคัญคันนี้นะ เลขไมล์น้อยมากๆ เลขไมล์แค่ สามหมื่น ต้นๆเองค่ะ คันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย power ทรงสามก้านสามารถปรับระดับได้ถึง สอง ระดับค่ะ แอร์นะคะ เป็นระบบ manual นะคะ สามารถปรับได้ถึง สี่ ระดับอยากได้เย็นฉ่ำขนาดไหน สามารถปรับได้เลยค่ะ และที่สำคัญคันนี้นะ มีช่องใส่เก็บเอกสารใส่ของจุดๆด้วยกัน สอง จุดด้วยกันค่ะ ยังไม่พอมีข้างๆประตูทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ ส่วนคันนี้เอาใจวัยรุ่นมากๆค่ะ เพราะว่าเราติดวัดบูธแล้วเรียบร้อยค่ะ หล่อๆกันเลยทีเดียว และคันนี้มีเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม หน้าจอทัชสกรีนแบบสัมผัส ก็คือว่าสะดวกสบายต่อการใช้ชีวิตประจำวันมากๆค่ะ มาต่อกันที่ล้อคันนี้นะคะ ก็ยังเป็นล้อแม็กเวลสวยๆแบบนี้นะ แต่ลูกค้านะคะ ถ้าบรรทุกหนักสามารถใส่เป็นล้อกระทะผ่ายา เอส ซี ดี ทู เราก็จัดให้ได้ค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายของ Isuzu คันนี้กันบ้างดีกว่า บอกเลยว่าปีปัจจุบันสุดๆ เพราะอะไร เพราะดูไฟเพื่อนๆดูไฟก็คือว่าอันนี้ก็คือโฉมปัจจุบันเลย ไฟเฉียวๆสวยๆอย่างนี้ แล้วก็ขอบๆก็เป็นแบบว่าตัดขอบด้วยสีดำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ราชประดิษฐ์ออโต้ของเรานะคะไม่ใส่ไม่ได้เลยคำท้ายสายฟ้าอย่างนี้ มีให้เลือกสามสีด้วยกันค่ะ เอาใจเพื่อนๆสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีเงินและก็สีทองค่ะ มาในส่วนของตู้คันนี้ก็มากเลยค่ะ ความสูงนะคะมาตรฐานสองเมตรสิบเพื่อนๆนะคะ สามารถเลือกขนาดความสูงได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมตรห้าสิบเมตรแปดสิบสองเมตรสิบก็สามารถเลือกได้ค่ะ หรือจะเปลี่ยนใส่เป็นคอกเราก็จัดให้ได้ค่ะ และที่สำคัญนะ ทุกอย่างไม่ว่าจะแหนบไม่ว่าจะตู้หรือจะคอกเราจดลงเล่มให้ทุกคันค่ะ เพื่อนๆหายห่วงได้เลย เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อดีกว่าค่ะ ขนาดของเครื่องยนต์คันนี้นะคะ อยู่ที่ สามจุดศูนย์ ลิตร สี่สูบวาล์วพละกำลังที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีค่ะ รับประกันได้เลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยรถสวยมากๆ น้องๆป้ายแดงเลย และที่สำคัญคันนี้นะ มีหม้อเบรก เอ บี เอส ด้วยขับขี่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ และคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย เราถ่ายของเหลวใหม่ให้หมดทุกอย่างเริ่มนับหนึ่งค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อเบอร์โทรด้านบนได้เลยค่ะ และสามารถ add ไลน์ได้อีกด้วย และราชประดิษฐ์ของเรานะคะ ถ้าออกรถไปแล้วมีรับประกันหลังการขายให้ ห้าพัน กิโล ถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามาที่ร้านได้เลยค่ะ เราพร้อมดูแลค่ะ ช่องทางของราชประดิษฐ์ของเรานะคะ มีทั้งหมด สี่ ช่องทางให้ติดต่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ไลน์ แอด แล้วก็ YouTube ค่ะ เพื่อนๆสะดวกช่องทางไหนติดต่อได้ทุกช่องทางเลย หรือว่าสะดวกเข้ามาดูรถราชประดิษฐ์ของเราตั้งอยู่ต้นถนนใหม่ตรงข้ามกับไปรษณีย์มีนบุรีกรุงเทพค่ะ สามารถเข้าที่ Google ได้เลยนะคะ เราปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือว่า add ไลน์เซได้เลย เดี๋ยวเราส่ง location ไปให้ไม่หลงแน่ๆค่ะ และฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามราชประดิษฐ์ของเราด้วยนะคะ เพื่ออะไรเอ่ย ไม่พลาดการรีวิว อัปเดตสต็อก แล้วก็โปรโมชั่นดีๆที่ราชประดิษฐ์มีให้ค่ะ และโปรโมชั่นของเราตอนนี้ค่ะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ ขับฟรี สี่สิบห้า วัน และมีของแถมมูลค่ามากกว่า หกหมื่น บาท เพื่อนๆ ถ้าสนใจคันนี้รอช้าไม่ได้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าค่ะ บ๊ายบาย